สวัสดีครับ Prime Sports นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรองเท้าแบด Mizuno Wave Claw นะครับ สีนี้เป็นสีที่โอกุฮาระใช้นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเทคโนโลยีเนี่ยเขาจัดมาเต็มมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตรงพื้นกันเลยนะครับ ตัวพื้นเนี่ยนะครับก็จะเป็น Wave นะครับ แล้วก็จะมีร่อง deflect นะครับรองรับอุ้งเท้าแล้วก็ป้องกันเท้าบิดเท้าพลิกด้วยนะครับ deflect groove เนี่ยไปถึงข้างหน้าเลยนะ แล้วก็จะมีตัว Wave นะครับ ตัวตรงกลาง Wave เนี่ยจะมีโฟมอัดอยู่ตรงกลางด้วยนะครับ ระหว่างพื้นกับโฟมชั้นกลางเนี่ยนะครับ ตรง Wave เนี่ยจะมีโฟมอัดเข้าไปนะฮะ ตัวนี้มันช่วยให้รองเท้านุ่มขึ้นอีกนะครับ ตัว Wave เองเนี่ยนะครับ ช่วยให้เท้าเราเสถียรอยู่แล้วนะครับนะฮะ ตัวเห็นไหมฮะ ตัวโฟมเนี่ยแต่สีขาวๆเนี่ยนะครับ นะฮะ ช่วยซับแรงกระแทกของ Wave อีกทีหนึ่งนะครับนะฮะ มันเหมือนกับเวลาเรา เหยียบนุ่มๆนะครับ มันเหมือนจะเด้งๆ firm ๆหน่อยนะครับนะฮะแล้วก็นุ่มด้วยนะฮะตัวโฟมชั้นกลาง ส่วนตัว Wave นะครับ บางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับ Wave เนี่ยช่วย ให้ข้อเท้าเรานะครับ ไม่ล้มไปล้มมาในเวลาเราลงส้นนะครับ ถ้าเกิดใครเคยใส่ Mizuno ตัว top ๆเนี่ยจะรู้ว่า เวลาเราลงพื้นเนี่ยนะครับ เท้ามันจะไม่ล้มไปข้างนอกข้างในนะครับนะฮะถ้าเกิดล้มไปเนี่ยมันเกิดอาการพลิกได้นะครับ ช่วงนี้ช่วยประคองข้อเท้าเรานะครับโฟมชั้นกลางมันดีขึ้นนะครับ แถมยังมี Mizuno Energy Next เข้ามาด้วยนะครับ ใครนึกไม่ออกนึกถึง Power Cushion Plus เลยนะครับของ Yonex นะครับ ตรงนี้วางข้างหน้าเลยนะครับ มันจะนุ่มเด้งนะครับ แต่มันออกตัวดีกว่า Energy ตัวเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Next แล้วนะฮะ ซึ่งตัว Energy Return เนี่ยมันจะดีกว่านะครับ เพราะว่ากีฬาแบดมินตันเนี่ยนะครับ มันต้องการการพุ่ง นะครับ การพุ่งตัวไปเพื่อจะเล่นลูกต่อไปนะครับ ตัว Mizuno Energy Next เองเนี่ยนะครับ สามารถ ดีดตัวเด้งตัวได้ดีกว่า Mizuno Energy ตัวเดิมนะครับ แถมยังโฟมชั้นกลางเนี่ยมันยังช่วยซับด้วยนะครับ แล้วมันเบาขึ้นด้วยนะครับ ใครนึกไม่ออกก็นึกถึงโฟม Featherlight ของ Yonex นะครับ ตัวนี้ Mizuno เขาก็พัฒนาโฟมชั้นกลางของเขาด้วยนะครับ ตัวส้นรองเท้านะครับ เราจะเห็นได้ว่าตัว Mizuno ตัวนี้มันยื่นออกมานะครับ มันยื่นออกมาช่วยประคองเอ็นร้อยหวายเรานะครับ แล้วก็ข้อเข่าเรานะฮะ เราป้องกันอุบัติเหตุด้วยนะครับ บางทีเนี่ย ลงไปเนี่ยถ้ามันด้วนๆเนี่ยมันก็จะลื่นไปเลยนะครับ แต่ตัวนี้มันช่วย ยืดออกมาและช่วยเกาะพื้นนะครับ แล้วก็ซับแรงกระแทกตรงเอ็นร้อยหวายด้วยนะครับทำให้ลดอาการ การเกิดอาการบาดเจ็บได้นะฮะตัวนี้นะครับ ส่วนตรง heel cup นะครับก็เปลี่ยนไปจากตัว 2 ค่อนข้าง เยอะเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ตัวที่เป็นเส้นๆเนี่ยจะเป็นยางนะฮะ แล้วก็มี heel cup ด้านในนะครับ ป้องกันเท้าพลิกนะ ตรงนี้ก็จะเป็นวัสดุผ้านะครับ ตรงโลโก้นะครับ ตรงโลโก้ Mizuno เนี่ยนะครับ สีแดงๆเนี่ยนะครับ นะฮะ ตัวหนังสวยมากนะรุ่นเนี้ยทำแบบผมว่าทำสวยกว่าตัว 2 แบบเยอะเลยนะครับเป็นวัสดุนะครับลายคล้ายๆหนังเลยนะแล้วโลโก้เนี่ยก็จะเป็นยางอ่อนๆนะครับตัวสีแดงๆเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยเป็นโฟมนะครับไม่ใช่ยางธรรมดานะแล้วก็มันสูงขึ้นมานะครับนะฮะตรงนี้มันช่วยหน้าเท้าพลิกได้นะครับเวลาเราลงปลายเท้าเนี่ยฮะตัวนี้มันจะช่วยประคองหน้าเท้าเราไม่ให้แบบ พลิกล้มไปด้านนอกนะครับตัวนี้นะฮะแล้ว มันเด้งด้วยนะครับตัวนี้นะฮะ ส่วนตัวที่เราใช้ลากเท้านะครับก็ดีขึ้นนะครับวัสดุดีขึ้นแข็งแรงขึ้นแล้วก็สึกยากขึ้นนะครับตรงนี้ก็จะแถบสีขาวเนี่ยเป็นเหมือนผ้ายีนเลยนะคล้ายๆกับวัสดุผ้ายีนเลยนะครับก็ทนขึ้นนะครับเวลาเราลากเท้าเนี่ยกาวไม่หลุดแน่นะครับมันเย็บติดเลยนะฮะตัวนี้นะครับเห็นตะเข็บเย็บไหมฮะเย็บติดเลยนะครับแล้ววัสดุตรงนี้ก็แข็งแรงเพิ่มขึ้นนะฮะส่วนตัวหน้าผ้านะครับระบายอากาศได้ดีมากๆเลยนะฮะผ้าตะข่ายใหญ่ขึ้นนะครับตัวนี้นะฮะยังมีเทคโนโลยีอีกตัวหนึ่งนะครับคือ Dyna Eyelet Lab นะครับตัวนี้นะฮะเราจะเห็นว่ามันเป็นกากบาทนะครับแต่มันจะแยกนะครับแยกส่วนรัดนะครับหน้าเท้านะครับกลางเท้านะครับแล้วก็ข้อเท้านะครับบางทีเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยนะครับรองเท้าเนี่ยมันจะเป็นแถบ ยาวๆไปเลยนะฮะบางทีมันรัดปลายเท้าไม่แน่นตรงกลางเท้าแต่ตัวนี้นะครับมันช่วย เรื่องการกระชับนะครับก็คือ มันแยกละทีนี้มัดแน่นมัดแน่นเนี่ยมันจะกระชับทั้งเท้าเลยนะครับแล้วก็แนบกับเท้าดีมากเลยนะฮะเทคโนโลยีตัวนี้ดีมากเลยนะครับบางทีเรามัดเนี่ย มันแน่นเป็นบางจุดนะครับนะฮะแต่ตัวเนี้ยแน่นทุกจุดกระชับมากขึ้นนะครับ นะฮะเทคโนโลยีดีมากนะตัวเนี้ยนะครับ แล้ว detail รองเท้าเนี่ยสวยมากนะครับดูลวดลายนะฮะ ผมว่าตัวคอ3เนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะฮะ ดีมากกว่าตัวเดิมเยอะเลยนะครับ ทั้งรูปลักษณ์โฉบเฉี่ยวนะฮะแล้วก็ ดูคล่องขึ้นนะครับเบาขึ้นด้วยนะฮะแล้วตัว cushion เนี่ยก็ดีขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูวัสดุอีกตัวหนึ่งนะครับคือ insole นะครับผมว่าตัวนี้ให้มาเต็มๆเลยนะครับถ้าเป็นแบรนด์อื่นเนี่ยต้องซื้อแยกนะครับ เป็นรุ่นอื่นก็ต้องซื้อแยกนะเพราะว่า ไม่ได้ให้มาอย่าง Yonex เนี่ยใครจะเอา insole ที่เป็น power cushion พื้นสีเหลืองๆนะครับเราจะเห็นพื้นสีเหลืองๆเนี่ยต้องซื้อแยกนะแต่ Mizuno Wave Claw 3 นะครับให้เป็น insole แบบ cushion เป็น Mizuno Energy มาเลยนะครับอย่างที่บอกครับ Mizuno Energy Next เนี่ยนะครับเป็น cushion ของ Mizuno ตัวใหม่นะซึ่ง อย่างที่บอกใครนึกไม่ออกนึกถึง Power Cushion Plus ของ Yonex ที่สีเหลืองๆนะครับ แต่ว่า Mizuno เขาก็จะเป็นสีแดงนะครับ ก็ถ้าเกิดเราจะไปซื้อแบรนด์อื่นนะครับเป็น insole ที่เป็น cushion อย่างเช่นของ Yonex นะครับสีเหลืองๆเนี่ยซื้อใหม่ก็พันกว่าบาท แต่ตัวนี้ให้มานะครับ แล้วนุ่มเด้งด้วยนะฮะดูนะครับผมบีบดูเนี่ยมันนุ่มมากเลยนะครับ อย่างที่บอกครับรองเท้าตัวนี้นะครับคุ้มมากๆนะฮะเทคโนโลยีดีให้วัสดุมาดีมากนะฮะสำหรับตัว Mizuno Wave Claw 3 ตัวนี้นะครับ ก็เป็นรองเท้าสไตล์ all round ที่น่าสนใจมากๆ Performance ดีมากๆเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะดีกว่าตัว 2 ค่อนข้างเยอะเลย เทคโนโลยีเขาให้มาเยอะขึ้นนะครับ แล้วนุ่มขึ้นเด้งขึ้นเบาขึ้นคล่องขึ้นนะครับ แล้วตัวนี้เป็น JP ด้วยนะครับ วัสดุเนี่ยดีเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะฮะก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรองเท้าที่มัน performance ได้ดีนะครับ รองเท้าสไตล์กลางๆนะครับ อาจจะนุ่มไม่เท่าฟางทูนะเพราะฟางทูเนี่ยเขาเน้นนุ่มอยู่แล้วนะครับ เน้นนุ่มไปเลยอันนั้นนะครับ แต่ตระกูล Claw เนี่ยเน้น all round นะครับ performance ดีๆนะครับ มันนุ่มขึ้นเด้งขึ้นนะฮะนะครับ ก็เบาขึ้นด้วยนะ แล้วมันสวยขึ้นด้วยจริงๆนะครับ จุดเด่นมันคือสวยสวยจริงๆนะครับ แล้วมันเด้ง cushion ตัวใหม่ด้วยนะครับ ก็ใครสนใจรองเท้า Mizuno JP นะครับ ก็ทักกันเข้ามาได้นะครับที่ Prime Sports นะครับ วันนี้สวัสดีครับ